ผู้ชายบ้านแม่มดดำใช่ไหม
กูรุดก็น้อยไป หันไปทางไหนก็ต้องเจอ
โอ้โห
แม่ถ้าวันรวมตัวผู้ชายนะแม่เอ้ย
นี่มันยังไม่เคยไปบ้านแม่มดดำคือนอนกัน
แม่ อังกะลุงเลยนะไม่ใช่ มันจะมีผู้ชายอยู่คนที่หนูแบบชอบชอบ สักพักนางก็บอกแต่หนูอยากได้คนนี้เหรอ ค่ะแม่หนูอยากได้ค่ะเราก็แบบ เออเดี๋ยวกูเลิกคุยให้พอสักพักมึงอยากตายเหรอเอ้า
อุ้ย
ไหนบอกให้แล้วเมื่อกี้
คือนี่เราเหมือนเป็นอีกระดิ่งเลยนะแล้วแม่มดดำ
ใช่ ใช่แล้วไงมึงอยากตายเหรอ
เจ้านางนะ
แล้วเอาแม่
เจ้านางมดดำมา
เมื่อกี้ให้มันตรงนี้ก็
เออ
เอ้าผู้ชายกูเลือกกูค่ะ อย่างนี้เลยนะผู้ชายกูเลือกกูค่ะแล้วแม่มดดำไม่เป็นไรนะต้องแห่หอมแก้มโชว์ผู้ชายเดี๋ยวเราเราเรา อืมอย่างเงี้ยก็ทำทุกอย่างเพื่อเพื่อเพื่อแล้วแบบอ่ะกูวิดีโอคอลหาผู้ชายเอาเขาไม่เอามึงว่ะอย่างนี้เลยนะเขาแล้วก็ไม่ผู้ชายเขาไม่เอาจริงๆ วิดีโอคอลหนูผู้ชายตัดสายทิ้งอย่างเงี้ย